เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะข้างล่าง จริงอ่ะรู้สึกค่ะจริงอ่ะ โอ้โห ดูสิเนี่ย โอ้โห เสียงกรี๊ดเลยค่ะ ชุดนี้จะไปแสดงงานผ้าป่ากลางน้ำปีนี้หรือเปล่า เสียงเรียกร้องข้างล่างบอกจ่ายมาพวกเยอะๆหน่อยค่ะ การแสดงชุดนี้นะคะขอเสียงปรบมือให้ หางเครื่องชุดนี้อีกสักรอบนะคะ
นี่จากการสังเกตเมื่อตะกี้นะคะหลายท่านบอกคนนี้คนนี้แน่นอนคนนี้แน่นอนถ้าอยากรู้ตัวจริงขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ
เอ๊ะไม่มีแบงค์ติดมาบ้างเลยเหรอ เก็บภาพรวมนะคะหางเครื่องอายุ 1,000 ปีอย่างนี้หาไม่ได้ เขาบอกว่า ขออนุญาตนะคะให้ หัวหน้าหางเครื่องคนใหม่นะคะท่านผอ.อัญชลี นะคะกับโต๊ะโผใหญ่ ปรากฏว่าเขาบอกว่าโต๊ะโผใหญ่ถูกใจมากเลยใช่ไหมคะท่านผอ.สมนึกคงเจริญบอกว่าการแสดงชุดนี้หาไม่ได้อีกแล้วคือที่ถูกใจ ควักกระเป๋าแล้วค่ะควักแล้วค่ะ ควักแล้วค่ะ ขอเสียงปรบมือให้หน่อยค่ะ
พออัญชลีหน่อยพออัญชลี
อยู่ใน
พอ
เดี๋ยวนะคะมอบรางวัลก่อนนะคะแล้วท่านผอ.เรียนเชิญถ่ายรูปนะคะ
อาจารย์เชิญพออัญชลีหน่อย
เขาบอกว่าหัวหน้าหางเครื่องคนใหม่ต้องมาด้วย นะคะ วันข้างหน้า การแสดงชุดนี้ จะมีสมาชิกเพิ่มอีกหนึ่งนะคะ
หนังคุกเข่าสาวสองคนหนังคุกเข่าสองคน
ใครจะสวยกว่าใครบ้างนะ
เรียกคนคุกเข่าสองคนโอเค พอตรงกลางเลยนะ
เรียนเชิญผอ.คนสวยอยู่ตรงกลางเลยนะคะตรงกลางค่ะ
อยู่ที่ขนาดอยู่ที่ตรงกลางนะขนาดนิดนึงขนาด
อยู่ใกล้ๆกันเหมือนบ่าวสาวยังไงไม่รู้
โอเคขอบคุณนะชิดเลยจ้ะมองกล่องยิ้มใหญ่นะไม่ต้องเขียนนะครับ มองกล่องนิดนึงมองกล่องนิดนึง
ยิ้มหวานๆนะคะ
เอาหนึ่งสองนะครับตามนี้นะครับ ไปครับไปครับนะไปครับน้องกันจ้า โลโล เยี่ยม ครับขอบคุณครับผม
สวยมากขอเสียงปรบมืออีกครั้งนะคะ
ตัวแทน ยัง ยังงงกันอยู่อยากให้เปิดใช่ไหมอยากให้เปิดใช่ไหมระดับดีครูชำนาญการพิเศษทั้งนั้นนะคะหางเครื่องชุดนี้ท่านแรกที่รับรางวัล คุณครูตุ้มคุณครูรัชนีคุณครูลองเทียบเปิดหน้าค่ะ เปิดหน้าเปิดหน้า ชุดสีฟ้า หุ่นเล็กๆสวยงามคุณครูเตือนตาเจริญกิจค่ะ สีแดงหุ่นดีๆคุณครูกัญญาพัฒน์ ปานบุญค่ะ สีชมพูหวานแหววเพื่อนๆมาด้วยวันนี้คุณครูประวันชาเชี่ยวค่ะ
โอ้ยนั่ง
และสีแสดมาแรงคุณครูระวีวันรำพึงกิจค่ะ และอ้วนๆท้วมๆหุ่นสูงเพียวเรียวเล็กคุณครูสว่างจิตบุญทการค่ะ สวยงามอีกท่านหนึ่งคุณครูอรุณรัตน์ก้องสนอค่ะ ตามมาติดๆนี่ก็สูงเพียวเรียวเล็ก คุณครูพัชมนสุขสำราญค่ะ คุณคู่แฝดค่ะกุ้งกับกุ้งนางอีกท่านคุณครูวิทยาถนอมศักดิ์ค่ะ ท่านสุดท้ายคุณครูอริสราจงเจริญค่ะ และดิฉันตัวน้อยๆคุณครูโต้งคุณครูดัชนีคงช่วยค่ะฝากเนื้อฝากตัวนะคะท่านนายกงานพระป่าติดต่อได้กับหัวหน้าวงค่ะ เอาเปิดหน้าวงอีกเพียงหนึ่งอันนี้ตัวจริงเสียงจริง
คุกเข่ามาคุกเข่ามา พอเชิญนะคุกเข่าบ้างคุกเข่าบ้างนะเขาเก็บไปคิดนะดูใครใครนะ คุกเข่าหนาโอเคคน พอตรงกลางนะครับเดินน้อยหน้าหน้าเดินน้อยหน้าหน้าเดินนิดนึงไปตรงกลางนะครับ
หางเครื่องรุ่นไวกระต่อกระแต
โอเค มองกล้องนะครับชิดๆหน่อยชิดรอนิดนึง ต่อนิดนึงครับยิ้มด้วยนะครับ ขอกล้องจ้า เดี๋ยวก่อนนะครับโอ้ฝากคุณก่อนเลย
อยู่ใกล้ๆจะได้ยินเสียงหายใจหอบ
ครับ
คุณป๋องหายใจหอบจะหมายถึงสวใช่ไหมสว
ครับ ฮัลโหลมองกล้องเลยครับมองกล้องเลยครับหนึ่งสองนะ โอ้โหเยี่ยมครับขอบคุณครับ
ขอขอบคุณมากนะคะสนุกสนานกันนะคะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะ
สาวน้อยบ้านนาสปาบ้านทุ่ สาวน้อยบ้านนาสปาบ้านทุ่งสวมใส่ผ้าถุงฟังเพลงลูกทุ่งไทย ฉันอยู่กับโคลนกับสายลมดีๆอยู่กับนาทีบ้านริมฝั่งคลองอยู่กันพร้อมหน้าเครือญาติพี่น้องแสงสีไม่ต้องบดบังน้ำใจ สวยแบบไทยๆชาวไร่ชาวนาเพราะโคลนเปื้อนหน้าฉันจึงหน้าใส มาค้ามมากรูดขัดผิวกันเข้าไปขมิ้นฉันไงพอกให้ผิวเนียน สาวน้อยบ้านนาสปาบ้านทุ่งสาวน้อยบ้านนาสปาบ้านทุ่งสวมใส่ผ้าถุงฟังเพลงลูกทุ่งไทย น้ำแร่ไม่มีน้ำนมไม่ต้องฉันแช่น้ำคลองนวดขี้ผึ้งหอมเทียนกลิ่นสมุนไพรหอมติดใจไม่เปลี่ยนเรือนร่างก็เนียนนวดด้วยสมุนไพร เดินด้วยกะลาคือนวดฝ่าเท้าพอได้บรรเทาช่วยให้ผ่อนคลายเป็นภูมิปัญญาของปู่ย่าตายายอยู่กับนาไรและสปาบ้านทุ่ง สาวน้อยบ้านนาสปาบ้านทุ่งสาวน้อยบ้านนาสปาบ้านทุ่งสวมใส่ผ้าถุงฟังเพลงลูกทุ่งไทย สาวน้อยบ้านนาสปาบ้านทุ่งสาวน้อยบ้านนาสปาบ้านทุ่งสวมใส่ผ้าถุงฟังเพลงลูกทุ่งไทย น้ำแร่ไม่มีน้ำนมไม่ต้องฉันแช่น้ำคลองนวดขี้ผึ้งหอมเทียนกลิ่นสมุนไพรหอมติดใจไม่เปลี่ยนเรือนร่างก็เนียนนวดด้วยสมุนไพร เดินด้วยกะลาคือนวดฝ่าเท้าพอได้บรรเทาช่วยให้ผ่อนคลายเป็นภูมิปัญญาของปู่ย่าตายายอยู่กับนาไรและสปาบ้านทุ่ง สาวน้อยบ้าน สปาบ้านทุ่งสาวน้อยบ้านนาสปาบ้านทุ่งสวมใส่ผ้าถุงฟังเพลงลูกทุ่งไทย